บอกว่าใครที่ชอบบลัชออนที่ออกโทนชมพูแล้วมี shimmer หน่อยๆนะคะ ให้ผิวมันดูแบบมีความเล่นแสงมีมิติหน่อยนะคะส้มแนะนำของยี่ห้อนี้เลยค่ะ hince นั่นเองนะคะส้มใช้สีเบอร์ จี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะคะ เนี่ย เนื้อมันจะมีความเป็นแบบ ดินน้ำมันหน่อยๆค่ะทุกคนเห็นไหมสีมันจะออกชมพูนะคะ แล้วก็มันจะมีความแบบเหลือบๆนิดนึงนะคะ มี shimmer หน่อยๆนะคะทุกคน สวยมาก ใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะ เกลี่ยไปเลย เห็นไหม มันจะออกชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะทุกคน เหลือบๆเงาเงาหน่อยๆนะคะ นี่นะลงตัวเดียวไฮไลท์ไม่ต้องเลย เพราะว่ามันมีความแบบเป็นไฮไลท์ในตัวนะคะทุกคน เห็นไหมคะ สีมันน่ารักมาก ปัดแล้วแบบ ดูดูเด็กอะ่ะ โอ้ เห็นไหม น่ารัก จะบอกว่าไปตามเหอะ สีเนี้ยมันน่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นบลัชออนที่แบบว่าให้ลุคแบบว่าดูสดใสดูสดชื่นอะ แล้วมันก็ติดทนทั้งวันด้วยนะคะ แล้วมันก็จะเล่นแสงดีมาก ดูผิวแบบเงาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครชอบโทนสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ตรงนี้นะคะ